ปึ๊บ แล้วยังไงอะฟิลเตอร์กดตรงไหนตรงนี้เหรอ ฮัลโหล ฟิลเตอร์หาย ฮัลโหล
ฟิลเตอร์บางตัวมันใช้กับไลฟ์ไม่ได้
ฮัลโหล ไม่เป็นไร ใช้อันนี้ไปแล้ว มันแจ้งเตือนเฉยๆว่านี่ไลฟ์ปะ แค่นั้นแหละ
ไม่คุ้นเพลงเลยนะ
ทักทายแฟนๆหน่อย
ก็ลอง
ไลฟ์จ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยทุกคน
ได้ยินค่ะได้ยินเพลง
หมายถึงได้ยินเสียงพี่สิงห์พูดสิโว้ย มีแต่แฟนคลับต่างชาติทั้งนั้นเลย
แต่ต้องพูดเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาเออเราเป็นคนเก่งภาษาไง
พักก่อนค่ะ ภาษาคนยังพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เออตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เซ็นโปสเตอร์สำหรับที่จะให้ทุกคนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับผมซึ่งเป็นวันคริสต์มาส
ใช่
แล้วก็ ใครที่ได้มางานสิงโตคลอสนะครับผม งานสิงโตคลอสว่ะ
วิชันเกร <laughs>
ไม่ใช่ไม่สิงโตคลอส
มีสองคอร์ส
เออ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมกำลังเซ็นโปสเตอร์ไว้ให้อยู่ครับผมโปสเตอร์นี้น่าจะได้ทุกคนอยู่แล้ว
โปสเตอร์ได้ทุกคนแต่ว่าลายเซ็นที่อยู่บนโปสเตอร์เนี่ยไม่ได้ได้ทุกคน ใช่
พรุ่งนี้ในงานจะมีอะไรบ้างคะ
ก็ หลักๆเลยนะครับคนที่มาร่วมงานก็ แน่นอนก็ได้เจอสิงโตละหนึ่ง
นะ
เออ
<laughs> แต่ว่ามันจะมีอ่าพวกอ่าของเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเหมือนกันที่ หลักๆเลยจะมี lucky fan สามคนป่ะน่าจะสามคนที่สิงห์ซื้อของไว้ให้เป็นสิ่งที่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นของที่สิงห์เลือกซื้อมาเองเลยนะครับผมทางตอนที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็ตอนไปทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ
ใช่สามคน
ใช่
จะมีกิจกรรม lucky draw อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มี lucky draw มีเหมือนจะมีเล่นเกมบนเวทีด้วยครับผม
ใช่ใช่ใช
ใช่แล้ว
่
แล้วก็
ก็จะมีให้ของ
แน่นอนว่ามีหลายชุดก็เห็นพี่เจมถ่าย story ลงเวลานั่นคือพยายาม fitting ชุดอยู่นะครับผม
เป็นการ
เรา
เพราะว่าหลังๆ
เปลี่ยนชุด
ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใช้ชุดนั้นอยู่แล้ว
คือ อ๋อเออใช่ใช่
เราใช้ชุดอื่น
ฟิตสิบชุดใช้สอง งงมาก
นี่แหละเจนวิทย์
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
เออ
เกลียดอันนี้มากเลยงานไม่ใหญ่นะ
งานเล็ก
งานเล็กๆเล็กมาก
แต่เปลี่ยนชุด
ๆต้องออกตัวก่อนคือหลายๆคนบอกว่าอุ้ยทำไมแบบ ต้องมาจัดที่นี่ไกลก็ไกลแบบ ใหญ่ด้วยนู่นนี่นั่นแล้วทำไมจัดแค่แบบไม่กี่ที่นั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราหาฮอไม่ได้ <laughs> เราไม่มีฮอที่จะสามารถใช้ได้เราก็เลยต้องมาใช้ฮอใหญ่แทนนะครับ
อ๋ออ๋อใช่มันเป็นช่วงที่หลังจากมัน คลาย ปัญหาเรื่องโควิดไปได้ปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ทุกๆคนจะมีการแฟนมีตมี
มี
คอนเสิร์ตของต่างประเทศบ้างล่ะของในไทยบ้างล่ะของศิลปินท่านอื่นบ้างล่ะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฮอลต่างๆคือเต็มแน่นเอียดไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ค่าฮอลหรือว่าค่าเช่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างแพงมาก
ใช่ แพงมากใช้คำว่าแพงมาก
มาก โดยเฉพาะรอบนี้ที่จัดตรงกับวันคริสต์มาสซึ่งมันเป็นเทศกาลพอดี High Demand มันแบบ อืม สูงมากจริงๆ
อืมอาจจะไม่สะดวกในหลายๆอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วงานนี้เกิดขึ้นด้วยความแบบฉุกละหุก
บังเอิญมาก
ฉุกละหุกจริงๆเพราะจริงๆแล้วการไปญี่ปุ่นที่ผ่านมาคือ
สิ่งจะต้องอยู่ยาวถึงปีหน้าเลย
เรากะว่า เราจะอยู่ยาวกันจนถึงต้นปีเลยจะอยู่เขาน์ดาวน์กันที่นู่นแต่ว่าก็มีอุบิเหตุทำให้แบบต้องกลับมาเพราะว่ามีถ่าย ซีรีส์
แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเออจัดไปเลยดีกว่า
พอกลับมาปุ๊บ อืม ก็เลยหาคิวว่างแล้วก็เออ คุยดูว่าสามารถหาที่ลงได้ไหมจัดงานได้ไหมหา organize จัดงานทันไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ได้ปุ๊บก็เลยรีบทำทุกสิ่งอย่างให้เลย
แต่หลายคนก็ไม่สามารถมาร่วมงานได้เพราะว่าด้วยความที่งานค่อนข้าง แจ้งค่อนข้างกระทันหันมากมาก
ใช่ แจ้ง
อืมใช
ไวมากนะถ้าถ้าเทียบกับสเกลงานแล้วเนี่ยเป็นการจัดงานที่
่ ต้องขอโทษในส่วนนี้ด้วย
แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ เพราะงั้นหลายๆคนก็อาจจะวาง plan ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่ากลับบ้านกันแล้วหรือว่าไปทำธุระอย่างอื่นกับที่บ้านอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรไม่ได้คือ พอดีมันมีตารางว่างขึ้นมาพอดีก็เลยก็เลยคิดว่าปีนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับที่ไทยเลย
ก็เลยจัดให้ได้เจอกันหน่อย
เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็ไปแต่ไปทำงานกับที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเกาหลีไปร่วมงานเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งปกติจะต้องมีเจอกับแฟนคลับที่ไทยบ้างแต่รอบนี้ไม่ได้เจอเลยก็เลยรู้สึกว่าเออพอดีมัน plan มัน gap ว่างตรงนี้พอดีก็เลยเอาเดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ กระทันหันนิดนึง
อ๋อแต่ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะเรามีไลฟ์
จริงๆก็มีไลฟ์ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเออก็รู้สึกว่ามันเป็นค่อนข้างกระทันหันจริงๆแหละก็เลยพี่เจนเขาก็เลยก็ดูเรื่อง live stream มาให้ คิดว่า ก็น่าจะรองรับคนได้ในระดับหนึ่งแหละ
ใช
ถ้าจะเพราะงั้นถ้าใครที่ใครก็ตามที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าไม่สะดวกมาร่วมงานก็ก็ซื้อซื้อเขาเรียกว่าโค้ด
่
ใช่เป็น live stream
เข้าไป ดู live stream ได้นะครับผม
ซึ่งจริงๆในไลฟ์ก็จะมีสุ่ม
อ๋อใช่ใช่ใช่สำหรับ
อ๋อใช่ก็จะมีสุ่มด้วย
ทุกคนนะครับที่ซื้อโค้ด live stream นะครับผมก็ จะมีสิบป่ะสิบผู้โชคดีนะครับผมที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา
สิบผู้ดี
random กันอีกในระบบอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวเราจับ lucky draw กันเลยบนเวทีแล้วก็ประกาศบนเวทีเลยว่าสิบ ชื่อที่จะเป็นผู้โชคดีได้วิดีโอคอลกับพี่สิงห์
ก็จะแบบเดี๋ยวจะ call ไปหานะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนาทีนะครับผม
อือหือ
แต่ว่าตอน call เนี่ยก็คงจะเป็นหลังจากเสร็จงานนะครับผม
อือหือ
ซึ่ง ปัญหาเรื่อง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 มีหลายคนถาม เรื่องอ่า ระยะเวลา ตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานมาซึ่งก็คือบอกได้คำเดียวว่า ค่อนข้าง ยืดหยุ่นมากพอสมควรเพราะว่า benefit ต่างๆมันค่อนข้างใช้เวลาเราก็เลยไม่สามารถบอกได้แบบ specific หรือว่าไม่สามารถบอกแบบเจาะจงได้ว่างานเราจะเสร็จทั้งหมด ตอนกี่โมงแต่หลักๆแล้วงานบนเวทีบนเวทีจะเสร็จประมาณกี่โมงนะพี่เจ
ไม่น่าจะเกินสี่โมงครับโดย
ใช่ครับ
บน
ตัวเนื้องานบนเวทีจริงๆจะอยู่แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเผื่อเลทแต่ว่าในเรื่องของการทำ
ใช่
benefit ต่างๆเนี่ย
benefit แยกออกมาอีกที
ก็อาจจะต้องหลังจากนั้นแล้วก็ความสั้นยาวของ
ก็จะเป็นหลังจาก
benefit แต่ละส่วนอ่ะก็ไม่สามารถ control ได้มากน้อยขนาดนั้นแต่ก็จะพยายามทำให้รวดเร็วที่สุดแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางยกตัวอย่างเช่นจำเป็นจะต้องรีบไปขึ้นเครื่องรีบจะต้องไปทำธุระต่อหรือใดๆกลับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการทำ
มีไฟล์กลับบ้านอะไรเงี้ย
benefit อะครับอาจจะแจ้งเจ้าหน้าที่พี่ๆ staff ด้านข้างได้เลยหรือว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีถามกันหน้างานอีกรอบนึงว่า ติดตรงไหนมีใครที่แบบรีบไหมอาจจะให้ทำ benefit ก่อนอะไรเงี้ยครับในส่วนของหนึ่งต่อหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าในส่วน benefit อื่นๆจริงๆก็ไม่น่าจะใช้เวลานานมากน่าจะเสร็จไม่เกินหกโมงด้วยซ้ำทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
เพราะอย่างที่บอกมันเป็นงานแฟนมีตมันก็คือพูดคุยเล่นกิจกรรมอะไรอย่างนี้มันไม่ได้มีโชว์อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับมันก็ใช้เวลาไม่นาน มั้ง ทุกอย่างมันต้องลงท้ายด้วยมั้ง
อืม
เราไม่สามารถการันตีได้
ไม่มีอะไรแน่นอนความแน่นอนคือความไม่แน่นอนและความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนอยู่ดี
ความไม่แน่นอนก็คือวันนี้มีสิ่งไม่ค่อยสบายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สิ่งไม่มีเสียง
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ค่อยสบายหรอกจริงๆมันเกิดจากตั้งแต่เป็นโควิดมาแล้วทุกอย่างมันดูเป็นง่ายไปหมดเลยเสร็จโควิดปุ๊บ อ่า ที่กลับจากเกาหลีรอบที่แล้วก็หลอดลมอักเสบ เพราะว่า เจอสโมกบ่อยเกินไปอะไรอย่างนี้ หลังๆดูแพ้อะไรง่ายแพ้เหงื่อก็เป็นหนักขึ้นล่าสุดก็ ที่เพิ่มเข้ามาก็หลอดลมอักเสบเรื้อรังทีนี้คือเวลาเจอสโมกหรือว่าเจอกลิ่นควันนานๆก็เริ่มแบบเสียงจะแหบ ก็จะไอ แล้วดูช่วงนี้ถ่ายอะไรอยู่ถ่าย Shadow ซึ่งใช้สโมกทุกซีน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเวทีพวกนี้มีสโมกเออ
โอ้ยก็อย่าไปบอกเขาหมดสิ
อ่ะงานไม่ใหญ่แน่นอน
เอองานไม่ใหญ่หรอก
ไม่มีไม่มีสโมกจริงๆอ่ะเป็นแบบพี่เจนจุดเตาผิงแล้วก็พัด
ยังดีนะให้แบบให้ความอัปเกรดขึ้นมาเป็นเตาผิง
แต่คิดว่าเป็นทู
เออไม่บอกว่าเป็นธูปหรือว่าเป็นแบบ
ทำไม
ปิ้งไก่
กากมะพร้าวอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเขาใช้ไล่ยุงนะ ไอคอแคกคอแคกตลอด
อันนี้จะเป็นโปสเตอร์ที่ทุกคนจะได้
อืม
ในวันพรุ่งนี้
ทุกคนจริงๆนะครับผม
เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชัน เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันอ่ะให้ดู ทำไมพี่สิงห์ดูหน้าอ้วนวะ
ตอนนี้เอว
เนี่ยดูแบบดูแบบมีเหนียง แต่ถ้าเทียบกับตอนนี้จริงๆคือทำไม
หอมมาก
เออ อ๋อเปล่าใช้แอป
เป็น เป็นอะไรเรียกว่านะ ช่วงเนี้ยเอวอยู่ที่แปดยี่สิบเก้าเองมั้ง
อืม
อย่าผอมไปกว่านี้เลยเพราะว่า
ไม่แต่หน้ามันหน้ามันขึ้นแล้วหน้ามันไม่ลดนะ
ไม่จะบอกว่าอย่าผอมไปกว่านี้เลย เพราะว่าหาเสื้อผ้าให้ใส่ยากมาก มันลำบากคนอื่นเขา ช่วยกินให้เยอะๆกว่านี้หน่อย
แล้วก็อวกออกหน้าแล้วก็เหมือนตอนถ่ายซีรีส์เรื่องก่อนที่แบบว่าทุกคนบ่นว่าทำไมอ้วนขนาดนี้ทำไมหน้าอ้วนขนาดนี้ไปทำอะไรมา ผู้กำกับบอกว่าหลบเหนียงให้ไม่ไหวแล้วครับ เอายังไง จะเอายังไงไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
มันคอมเมเอ้ยเขาเรียกว่ามัน control ไม่ได้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวขึ้นหน้าก็ขึ้นเป็นคนที่หน้ากับเหนียง
ไปพร้อมกัน
จะขึ้นก่อนตัว
อ่า
อืม
แล้วพอเวลาตัวเข้าที่แต่เหนียงกับหน้าไม่ลงนะ
นี่พี่ตอยเข้ามาดูด้วย
ใต้ตาเหมือนกันใต้ตากรรมพันธุ์นะฮะ
ไม่ได้นอนน้อย
แบบไม่ได้นอนนอนนอนเยอะยิ่งเป็น
อ๋อ
เป็นคนที่นอนเยอะยิ่งเป็น
อ๋อ
อ๋อ
สมมติว่าอ่านอน ห้าทุ่มเที่ยงคืนอยู่แบบเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้ตื่นเช้ามากตื่นตีห้าหกโมงซึ่งมันก็พอดีพอดีใช่ป่ะสำหรับคนทั่วไป
อืม
เป็นบวมบวมถึงเลย
อืม
สิ่งตื่นเช้าก็
แล้วก็แบบตาก็จะแบบดูปูดปูด นั่นคือนอนเยอะแต่วันไหนที่นอนน้อยนอนตีสองถึงตีห้าอย่างเงี้ยอุ้ย
อืม
เป็นไหมไม่เป็น
ตาแบบ
ใสเลย
ใส เฟรชมาก งงตัวเองเหมือนกันชีวิต ก็งานพรุ่งนี้ส่วนใหญ่งานพรุ่งนี้ก็เน้นเราเน้นพูดคุยกันมากกว่า
ใช่
ไม่แน่ใจว่า
พูดคุยกับแฟน
พูดคุยใช้เวลาด้วยกันให้หายคิดถึง
ใช่ มี topic ที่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 วางมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าคิดว่าก็มีเหมือนแบบ แฟนๆสามารถแบบ
ก็
เขียนคำถามป่ะไม่แน่ใจ
ใช่เดี๋ยวมัน
ๆมีมี
เหมือนกัน
มันจะมีให้แบบว่า
คิว แอนด์เอ
มีคิว แอนด์ เอให้พูดคุยกัน
เออ
นะครับ
อืม
แต่ว่าจะไม่ใช้ภาษาไทย
บ้าเดี๋ยวเรามีแปล มีล่ามแปล
เดี๋ยวจะมีแบบว่า เอ็ม ซี
เออ มีเอ็ม
พิเศษ
ซ
งานไม่ใหญ่แน่นอนีอีก
พูดมาดูเหมือนใหญ่หมดเลย
เอาจริงๆในงานน้องก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าไม่ได้
ไม่บอกเลยค่ะไม่ได้รู้ทุกอย่างไม่บอกอะไรเลยค่ะ
ไม่ ไม่บอกไม่บอกน้องเยอะ อยากให้น้องเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ตัวเอง
แต่ก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้จริงๆเรามีเซอร์ไพรส์แฟนๆหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานปีหน้า เอ่อ โปรเจกต์บางอย่าง เราก็จะมาเปิดกันในงานนี้เลย
อ๋อแล้วก็ lucky fan ที่ได้ของสิงไป สิงตั้งใจเลือกอยู่นะเพราะว่าตอนตอนแรกจะเลือกให้ตัวเองแหละ
อืม นะ
เป็นของขวัญ
อ่ะ
แทนตัวเอง
จะจะจะซื้อมาให้ตัวเองแหละ
อืม
แต่ก็เอ้ย
ว่าเป็นแฟนดีกว่า
อืม
อืมได้จังหวะพอดี
ลองแล้วด้วย
เราเอาแปลว่าเป็นของที่แบบว่า spoil หรือเปล่าพี่สิง
ไม่ spoil เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าผมลองอะไรมา ผมอาจจะซื้อเออุ้ย
อาจจะลองชิมมาหรือเปล่า
ทุกอย่างมันสามารถลองได้
อ่า
หรอ เราจะซื้อบ้านเราขอไปนอนก่อนแบบเดือนสองเดือนเลย
โอเค
ไปใช้ให้รู้ก่อน
ที่นี่นอนสบาย ก็คือของที่ซื้อมาให้พวกนี้เป็นทุกคนมีสิทธิ์ จะได้
ทุกคนครับ แต่ว่าหมายถึงว่าทุกคน
ที่มา
มีสิทธิ์มีสิทธิ์จะได้
ร่วมลุ้นเป็น lucky fan แต่
ที่
เออ
ว่า
มางาน
ใครจะเป็นผู้โชคดี
สุดท้ายแล้วใครจะได้ไปอันนั้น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 ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงจริงๆแหละ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เพราะว่ามันไม่ได้ fix ว่าเอ่อคนอยู่โซนไหนจะได้เอ่อทุกโซนมีสิทธิ์ลุ้นหมด
ใช่ทุกโซนมีสิทธิ์หมดเลย
อยู่ที่ดวงแล้ว
โอ้ยยังเหลืออีกเยอะเลยวันนี้ต้องเซ็นทั้งหมดเปล่า
โทษนะครับนี่
อีกกี่ปึกคะ
อ่ะ
เนี่ยยังไม่ได้เศษหนึ่งส่วน ยังไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดเลย
ของปึกแรกเลย
เออ ก็มัวแต่คุยไง เราสามารถ
งั้นปิดไลฟ์ครับ
เราสามารถคุยไปได้แล้วก็มือเซ็นไปได้เออ
ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ได้เลย ห้าทุ่มก็ไม่เสร็จเนี่ย
คืนนี้มีคนจะไม่นอนแล้วหนึ่งก็คือว่าจะไปบน จะไปตามบน
เอาไปสิบคน
ตามแยกห้วยขวางเอ่ยอะไร
ใจเย็นเนาะ
ไม่ได้ลัคกี้แฟร์
เอ่ย ให้พรุ่งนี้กลายเป็นลัคกี้แฟน
สรุปพรุ่งนี้สิงลืมเอาของมากินแฟนมาให้
อ่ะ ไม่ได
ช็อกเลย
อัน้นี้เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์ที่สุดในงาน
เพราะจริงๆเราก็ต้องเอามาให้วันนี้ ซึ่งสิงก็ลืม
เป็นเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
เออเอาตั๋วนี้ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมารับวันหลังพอดีว่า
หรือส่งส่งไปให้
พอดีว่าผมลืมพอดีว่าผมผมลืม
ของพี่สิงห์ตั้งใจเซ็นมากเลย
เพราะว่าลายเซ็นถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจเซ็นปุ๊บมันจะดูไม่ใช่ลายเซ็นเขาเรียกว่าลายแทง
ลายมือหมอค่ะ แต่ปกติแล้วจะเซ็นภาษาไทยนี่แอบย่อนิดนึงไม่มีภาษาไทยเพราะว่าถ้ามีภาษา
ไม่ไม่ อ่าไม่ใช่ อ่าถ้าทุกคน อ่ามาเคยเคยเคยเจอสิงห์ในช่วงหลังๆปีสองปีหลังเนี้ยครับผมจะรู้กันว่าสิงห์จะไม่ค่อยเซ็นภาษาไทยแล้วเพราะมีความรู้สึกว่าหนึ่งคือ ถ้าเซ็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยด้วยจำนวนที่เยอะๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ ไม่ไม่สิปะ หลังๆมาจะเซ็นทั้งอังกฤษและไทยก็ต่อเมื่อจำนวนในการเซ็นไม่เกินสิบเท่านั้น
อ
อืม
ถึงจะได้ทั้งอังกฤษทั้งไทย
ืม แสดงว่าคนที่มีลายเซ็นที่เป็นอังกฤษและไทยและมีหน้ายิ้มอันนั้นก็คือว่า
Exclusive มาก
the best อย่างนี้ในการเซ็นอย่างนี้เหรอ
จะพยายามแยกนิดหนึ่งว่าเออแล้วก็ถ้า exclusive กว่าก็คงเขียนเป็นแบบ detail ของของของลายเซ็นเช่น
อืม
อ่าบางทีก็อาจจะเขียนว่าตามชื่ออีเวนต์หรือบางทีก็เขียน อะไรก็แล้วแต่ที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 ่นึกออกณตอนนั้นย้ำว่าณตอนนั้น
อืมมีคนบอกว่า คุยด้วยเซ็นไปด้วยค่ะ
ไม่คุยละ มีเรื่องเมาส์ คือ เราได้กล้องตัวใหม่จากญี่ปุ่นมา
อืมแล้ว
อืม เราก็ดีใจมากเลย
<laughs> ดีใจมากที่ได้กล้องตัวใหม่พอดีโอซึกะซังที่เป็นเอ่อ
เป็น
พ่อเราเรียกเขาว่าพ่อ
เป็นผู้บริหารและทีมงานที่ partner ของเราที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ที่ญี่ปุ่นเป็น partner ที่นู่นเงี้ยครับ
ได้ให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสปีใหม่
ใช่พี่สิงห์ดีใจมาก
ดีใจมาก ได้กล้องใหม่
<laughs> แต่ว่า
ไม่มีภาษาอังกฤษ
<laughs> กล้องมีแต่ภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลไม่ออกใช้ไม่เป็น
และปกติเราเราเราใช้กล้องเราเน้นความรวดเร็วในการแบบปรับนู่นปรับนี่ถูกไหม ปรากฏเป็นภาษาญี่ปุ่น Google Translate หรือมีอะไรก็แบบอยู่
จะถ่ายรูปทีหนึ่งก็ต้องเปิดแปล
อ่าแป๊บนึงนะ
เออ
สมมติแบบยืนอยู่แป๊บนึงนะขอแปลกล้องก่อน
<laughs>
เปิดกล้องซ้อนกล้องอย่างเงี้ยเหรอ
เปิดเปิดกล้องมือถือซ้อนกล้อง
กล้อง
แล้วก็นั่งแปลด้วยกล้องมือถือ
เราก็แบบก็นั่งรอยถ่ายอยู่
เราเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึงขอขอเซ็ตกล้องแป๊บนึง
แต่ว่าคุยไปคุยมาก็บอกว่าพ่อบอกว่าเป็นแผนเพื่อที่ให้แบบ
เพื่อให้ผมเรียนภาษาญี่ปุ่น
เริ่ม เรียนภาษาญี่ปุ่นจะได้แบบเออเข้าใจ
อ่า
ทุกคน
ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นอย่างนี้
ทุกวันนี้ก็เรียนจากอนิเมะ
ญี่ปุ่นเขามีลูกเล่น
โอ้ดีใจมากเลยแต่เปิดมาแล้วแบบเอ๊ะ เอ๊ะเป็นภาษาตรงไหน
ภาษาอังกฤษไม่มีเหรอคะ
ไม่มีครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็น domestic product อะ ที่เป็นเป็นเป็นสินค้าที่เอา
อ๋อ
ภายในประเทศ
ไว้ใช้ในญี่ปุ่นในประเทศอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วตอนไปซื้อก็ลืมถามเขาว่ามันมี international product ไหมเพราะว่ามันจะมีขายแยกกัน
อืม อ่า
อ่ะแต่เราซื้ออะไรมาเราซื้อโอซิกาซังซื้อ
โรแมนติกมา
domestic มาครับ ถามว่าดีใจไหมดีใจมาก
อืม
แต่อ่านไม่ออก
นะ
ก็ทำให้พี่สิงห์ก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเพิ่มมาใช้กล้อง
รอ เราลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงนี่สิ
ตอนนั้นเรียนภาษาฝรั่งเศสเรียนได้คอร์สเดียวยังแบบพอแบบพอก่อน
ทำไมอ่ะ
รากฐานมันมาจากมันมันมันใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนกันใช่ป่ะเราก็คิดว่ามันจะง่ายเรียน
อ่า
A B C D Bonjour comment allez-vous je parle français เอ่อ comment ça va ได้แค่นี้แค่นี้เลิกเรียนเลย ไม่ไหวแล้ว สมองไม่ไปตาม
อ่ะดูท่าทางถ้าเกิดคุยไปเซ็นไปแบบนี้ไม่น่าจะเสร็จพี่สิงห์ฝากหน่อยสำหรับคนที่จะมางานพรุ่งนี้ชวนหน่อยยังไงเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วให้พี่สิงห์ไปนั่งเซ็นต่อให้เสร็จนี่ยังเหลืออีกเท่านี้
น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะ
สองปึกใหญ่
ก็ สำหรับที่ใครใครที่มีบัตรแล้วแล้วก็มางานพรุ่งนี้ชัวร์ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สามารถมาได้หรือว่าติดธุระอะไรด่วนมีบัตรแล้วแต่ว่าติดธุระด่วนหรืออะไรเงี้ยก็ก็ ก็เสียใจด้วยนะครับผมแต่ว่า
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย อะไรวะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีบัตรแล้ว แต่ว่าติดธุระด่วนจริงๆหรือว่าไม่สะดวกมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องเสียใจด้วยแล้วก็อ่า
อ่า
มันก็ยังมีตัว
ก็
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์
ไลฟ์
อ่ะถ้าถ้าใครสะดวก้ดูไลฟ์ก็ดูไลฟ์เอาแล้วกันนะครับผม
ให้ดูได
แล้วก็ อืม อย่างที่บอกไปก็คือสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม อ่า สิ่งที่ต้องเตรียม มีอะไรบ้าง
เตรียมตัวให้พร้อม
ก็ คิว อาร์ code ที่ซื้อบัตร
อ๋ออย่าลืมว่า อ่า เราจะต้องตรวจ เอ ที เค หน้างาน
ใช่ตรวจเอทีเคหน้างานเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้น อ่า อยากจะให้เผื่อเวลาในช่วงของ เอ ที เค นิดนึง นิดนึง นิดนึงปะ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก
นิดนึงแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเพื่อความแบบจะได้ไม่มาแออัดกันก็สามารถมาเริ่มได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
อืม
จนถึงก่อนเข้างาน ก็คือประตูเปิดกี่โมงนะครับ บ่ายโมง
ตัวเปิดบ่ายโมงงาน
บ่ายโมง งานเริ่มสองโมง
งานเริ่มบ่ายสองใช่
บ่ายสองค่ะ
แล้วก็
แล้วก็นอกจากตรวจ เอ ที เค ก็อย่าลืมเอ่อพก คิว อาร์ code มา แล้วก็สำหรับคนที่มีการโอนสิทธิ์ในการให้คนอื่นจองให้นู่นนี่นั่นก็เตรียมบัตรประชาชนหรือว่าเอ่อสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็มีการเซ็นมอบอำนาจมาสำหรับมารับบัตรหน้างานเนาะ ก็คือชื่อจะต้องตรงกับชื่อที่ซื้อในในตัวระบบนะครับ
มีใครมีคำถามอะไรไหม
เออ ทิ้งท้ายมีใครมีคำถามอะไรอยากจะถามไหมเอ่ย
ไม่แบบเผื่อตอบได้เลย
เอาคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องงานพรุ่งนี้หรือว่าแบบ อะไรที่ยังไม่เข้าใจ พรุ่งนี้ขอเป็นวันที่ดีสำหรับเธอ นู่นทรานสเลทแล้วหนึ่งแน่นอน
<laughs>
อ่ะบางคนยังไม่รู้ว่าอ่าเพิ่งจัดงานที่ไหนคะแต่ว่าซื้อบัตรไปแล้วค่ะ
ใจเย็นก่อน ตัดพรุ่งนี้แล้ว
ฮัลโหลหนู
จากที่เซ็นแจ้งนะคะ
เผื่อเวลาเดินทางก็ดีนะครับ เพราะว่าช่วงเอ่อถนนเส้นเอ่อแจ้งวัฒนะตอนนี้มันมีมันมีทำรถไฟฟ้า
สร้างมาท รถไฟฟ้า
มีทำทาง อาจจะมีรถติดบ้าง อาจจะเผื่อเวลาเดินทางประมาณแบบ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเลยแหละ อย่างน้อยสมมุติถ้าเกิดมาถึงก่อนก็
หากิจกรรม
มา หา
เดินห้าง
ก่อนได้
มาหาข้าวทานที่เซ็นทรัลก่อนก็ได้
เดินห้างก่อนก็ได้
หรือว่าด้านนอกก็จะมีกิจกรรม มีโซนกิจกรรมมีบูธถ่ายรูป
ถ่ายรูป
มี backdrop ต่างๆ ให้ได้มาเดินดูได้ได้ดูได้ถ่ายรูปได้
ใช่
คุยกับเพื่อนๆกันแหละ มีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลย
อืม
แต่ถ้ามาช้าก็คืออาจจะพลาด
บางช่วง
ซีนบางซีนที่เป็นแบบไฮไลท์หรือเซอร์ไพรส์บางอย่าง
สะพาน
หมายถึงว่าหลังจากผ่านช่วงเวลาเริ่มงานไปแล้ว
ในช่วงต้น ใช
ใช่
่
เผื่อเวลาดีกว่า
สามารถเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมณตอนนี้คุยกันไว้นะครับกับทีมงานไว้ให้แล้วว่าสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนในที่นั่งที่สมมุติเราณณวันนั้นเกิดจองในในระบบแล้วระบบดันแบบไม่เด้งขึ้นมาว่างแล้วตอนนั้นเราจองไปแล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันหน้างานอีกทีนึงหรือใครอยากจะเปลี่ยนโซนเช่นตอนนี้ซื้อบัตร สองพัน ไปอยากย้ายขึ้นมา สามพันห้าร้อย ก็มาเปลี่ยนมาปรับกันหน้างานได้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานดูไว้ให้ เพลงเต็มมี เอ็ม วี ไหม ลองขอไปทางนู้นเยอะๆครับอาจจะมี
ไม่ได้กะจะทำ เอ็ม วี ไว้
พี่เจฟ save live ไหมคะไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าพี่เจนไม่น่าจะได้ save live
พี่เจนป่ะ พี่เจนป่ะ
แต่ว่าพี่เจฟไลฟ์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยจ้า
อันหมายถึงว่าพี่เจนไม่ save live นี่ใช่ป่ะ
อ่าอาจจะ save ไว้ให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลบอะไรอย่างงี้ ถ่ายรูปกับพี่สิงห์ได้กี่รูปก็คือเดี๋ยวเหมือนเราจะมีตากล้องกลางไหมครับ
เราจะมีทีม
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะมีตากล้องกลางให้อาจจะไม่ได้ให้ใช้ ไม่ได้ให้ใช้กล้องของตัวเองเพื่อความรวดเร็วอะเนาะเนื่องจากพอหนึ่งต่อหนึ่งจำนวนคนในการหนึ่งต่อหนึ่งมันเยอะมากถ้าว่าถ้าไม่งั้นมันจะแบบกินเวลาแบบสี่ห้าชั่วโมงกลัวจะไม่เสร็จก็อาจจะต้องเร็วนิดนึงก็คือเข้าไปปุ๊บประจำที่ก็จะมีตากล้องที่เป็นของทีมงานแล้วเดี๋ยวภาพพวกเนี้ยเราจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่ง
แล้วเราส่งไปทางอีเมล
เออจะส่งไปทางอีเมลของทุกคนอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะมีให้กรอกอีเมลหน้างานด้วย
เพราะฉะนั้นตอนกรอกอีเมลหน้างานอย่าลืมเช็คดีๆนะครับว่ากรอกถูกแล้ว
กรอกให้ถูก อืม
ไม่งั้นไม่ได้รูปนะ
สแตมป์บัตรจอดรถได้ไหม
อ่า
จริงๆหน้างานเขาน่าจะมีเครื่องสำหรับสแตมป์บัตรจอดรถวางไว้ให้นะหรือไม่งั้นก็อาจจะไปสแตมป์ในโซนห้างได้แต่จริงๆเซ็นทรัลปกติสี่ชั่วโมงแรกมัน
ใช่สี่ชั่วโมงแรกฟรี
มันฟรีอยู่แล้วครับ ใช่สำหรับคนที่มาร่วมงานจริงๆอาจจะแบบไม่ได้กินเวลาจนแบบค่าจอดรถแบบแพงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย รูปก็ได้ตาม benefit ครับซื้อบัตรราคาไหน benefit ยังไงก็คือตามนั้นเลยสำหรับบัตร สองพัน น่าจะได้แค่พวกโปสเตอร์โปสการ์ดต่างๆที่แล้วก็บัตรแข็งที่จะได้ส่วน
หนึ่งต่อยี่สิบ
สามพันห้าร้อย ก็จะได้เป็น photo group ยี่สิบต่อหนึ่งแทนนะครับแล้วก็ สี่พันห้าร้อย จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ตามรายละเอียดในตารางที่เขาแจ้งไปเลย
จริงๆนะ ว่าจะไปญี่ปุ่นหลังยี่สิบหกเลย จะบินไปญี่ปุ่น
เธออย่าพูดก่อนสิ เออเธอพูดก่อน
ไปเที่ยวค่ะใจเย็นเนาะ <laughs> อันนี้คืออยากไปเที่ยวเอง แต่ว่าเห็นค่าตั๋วแล้วแบบ
พรุ่งนี้แพงเนาะ
ไปกลับแสนนึงอ่ะผมไปยุโรปได้เลยอ่ะ
อืมซี เออ high season
ผมไปยุโรปได้เลยอ่ะ
ไม่มีของขายหน้างานนะครับแต่ว่าเออ
ไปห้าง
มีของแจกแต่สมมุติอยากซื้อของก็ไปซื้อในห้างแทน แต่เราไม่มีขายไง
เอากองนี้เดี๋ยวก่อน
เอาก่อนนี้ก่อนนะโอเคครับ
นี่ยังไม่ได้ถึงหนึ่งส่วนหนึ่งหรอ
ใช่เรายังไม่หมดหนึ่ง
ใช่ยังไม่หมดปึ้งเลยยังไม่ถึงสองร้อยใบเลยเนี่ยตอนเนี้ย
หมดมาหนึ่งส่วนสาม
รีบเซ็นสิ ซื้อบัตรหน้างานได้ไหม
ตาม
จริงๆตอนนี้ถ้าซื้อในระบบยังซื้อได้อยู่นะครับถ้าเกิดจะซื้อก็สามารถกดในระบบแล้วก็จ่ายเงินได้ปกติเพราะว่าพอจ่ายเงินปุ๊บมันก็จะเด้ง
ในระบบยังซื้อได้ ได้คิว อาร์ code เลย
คิว อาร์ code กลับมาในอีเมลของเรานะครับยังสามารถซื้อได้ปกติรวมถึงตัว
ไลฟ์
Live Streaming ก็สามารถซื้อได้อยู่แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ Live Streaming ก็จะลุ้นเป็น
สิทธิ์ผู้โชคดี
สิทธิผู้โชคดีในการที่จะเป็นวิดีโอคอลกับน้องนะครับ
ที่ได้ของ
ซื้อผ่านเว็บตอนนี้ชัวร์สุด
ถ้าไม่มีบัตรแล้วไปอยู่แค่หน้างานได้ไหมคะอยู่ได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอน้องเนาะเพราะว่า
จะไม่เห็นอะไรเลย
จะไม่เห็นอะไรเลย เพราะคนที่จะเข้างานได้ที่จะสามารถเข้าไปในภายในงานได้จริงๆก็คือจะต้องเป็นคนที่หนึ่งเลยคือมีบัตร
ผ่านการตรวจเอ ที เค ใช่
สองคือจะต้องตรวจ เอ ที เค ผ่านเท่านั้นนะครับก็คือจะต้องมี wristband แล้วก็มีตาปั๊มในการตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยก่อนเข้าประตูเนี่ย
จะมี
ทีมงานก็จะขอเช็คทั้งสองอย่างก็คือทั้ง wristband ของแต่ละโซนที่ตัวเองจะได้เข้าแล้วก็ตัวสแตมป์การตรวจ เอ ที เค ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปในงาน
ใช่
อืม เอ๊ะ
Live Streaming ไม่มีบัตรแข็งให้นะครับ ถ่ายรูปได้กี่ act ก็คือน่าจะคนหนึ่งไม่เกินสอง act ครับ
เพื่อความไว
แอค
ถ้าใครที่
จริงๆแล้วนับเป็นแอคเดียวแหละเรามีสำรองหนึ่งลูกเผื่อแบบห่ลับตาอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช
ก็คือกดสองชัตเตอร์แหละ
ก็คิด คิดท่ามาจากบ้านได้เลยใครที่
สามพันห้าร้อย ปรับเป็น สี่พันห้าร้อย หน้างานได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เหมือนเต็ม
นั่งที่เดิมก็ได้แต่อยากได้ benefit อ๋อตอนนี้ สี่พันห้าร้อย น่าจะไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากเอ่อมีเวลาในการทำ benefit ของเอ่อโซน สี่พันห้าร้อย จำกัดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้ทุกคนสามารถอัพเป็น สี่พันห้าร้อย ได้หมดเนี่ยก็จะกลายเป็นนู่นเที่ยงคืนก็ไม่น่าจะเสร็จ
เสร็จถ่ายรูปไปห้าชั่วโมง
<laughs> น่าจะไม่ไหวกันทั้งคนทั้งแฟนคลับทั้งน้องเลย
ยืนหลับแต่นี้ยืนหลับโชว์
วิดีโอ record ไม่มีนะ
video record ไม่มีจำหน่ายนะครับเนื่องจากอาจจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์หลายๆอย่างด้วยนะครับ จะมี guest ไหมครับ guest ในงานก็น่าจะเป็นคุณสิงโตและคุณปรัชญาแล้วก็คุณวินแล้วก็คุณเจนนี่แล้วก็
เอ้ยไม่จริงไม่มีเจนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แจ้งก่อนเนาะ
อ๋อคุณเจนขวัญเนาะมากันหลายคนเลย
แล้วก็มีพี่เจนด้วย
เออ
เกส
แล้วคุณเจนเว
เรามาตรวจ เอ ที เค ได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยครับทยอยมาตรวจได้เลยแล้วก็จริงๆไม่ว่าจะเป็นในโซนของการลงทะเบียนหรือการตรวจ เอ ที เค เราจะมีโต๊ะหลายโต๊ะมากเพราะฉะนั้นสามารถขยายกันไปได้ไม่ไม่ไม่มาแออัดแน่นอน
จริงๆใครมาก่อนก็มาตรวจไว้ก่อนแล้วก็คือเข้างานได้เร็ว
อ่าถ้าเกิดว่ามาคือคือในฮอลล์ครับภายในฮอลล์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองโซนก็คือโซนที่เป็นที่นั่งเป็น stage แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่อยู่โซนด้านหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นโซนที่เราจัดเป็น backdrop ถ่ายรูปเอาไว้ให้แล้วก็เหมือนอาจจะแบบมีนู่นนี่นั่น stand ดง standee ให้ได้มาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นโซนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร decorate มาให้เข้ากับธีมงานคริสต์มาสบรรยากาศโดยรวมเป็นคริสต์มาสอย่างนี้ โอเคเนาะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ให้น้องไปเซ็นต่อก่อนเพราะว่างานน่าจะแบบ ดูอีกยาวไกลกว่าจะเซ็นเสร็จ
มีตัวปั๊มไหมวันหลังจะทำตัวปั๊มบ้าง
ฝากอีกรอบ
อืมไม่ได้จ้าไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกเซ็นสดเนาะเขาเรียกปั๊มสดเนาะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนพี่สิงห์บ๊ายบายแฟนคลับหน่อย
เจอกันพรุ่งนี้ครับ สรุปวันนี้ไม่ได้นอนเป็น
มันต้องกดอะไรนะสิ้นสุด